โอเคครับก็ขอสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับน้องซึ่งในครั้งนี้ฮะเรามาเล่นเกม Bangkok Dinner อาหารค่ำมื้อโอ้โหเกมแหลกมาก มื้อค่ำของอาหารนั่นก็คือ หมูกระทะ โอเคเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า โอเคตรงนี้มีคนนั่งแล้วตรงนี้ก็มีคนนั่งแล้วเอ้ยตรงนี้ก็ไม่มีคนนั่งเลย นั่งใกล้กิ่งหน่อยนะคะเพราะว่าชอบนั่งใกล้กิ่ง จะได้กดได้ง่ายๆอ่าเรียกพนักงานมาติ้ง ใครมาไหม มาแล้ว อ่าเขาบอกให้เอาเมนูเอาซอส ซอสทะเลหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษผมยังไม่ได้สั่งอะไรเดี๋ยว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  เอาซอสมา พี่ครับอย่าเพิ่งไปครับ enjoy your เดี๋ยวผมจะกินแต่ซอสไม่ได้นะครับผมผมลืมสั่งทุกคน ขอโทษมาหน่อยมาหน่อยตัวนี้ตัวนี้ ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้สั่งแต่ซอสไปใช่ไหมเอาเป็นน้ำอะไรดีอ่ะมีน้ำส้มอ่ะขอน้ำส้มหนึ่ง แล้วก็ขอเบคอนนี่เบคอนเหรอ เนื้อหนึ่ง ก็อันนี้ไขมัน ได้ ของหวาน ไอติมมีไอติมไหม เอาช็อกโกแลตหนึ่ง ช็อกโกแลตหนึ่ง เหลือของหวานน่าจะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว แตงโม มีอะไรไหมอ่ะ เอาเป็นแตงโมก็ได้อ่ะแค่นี้แหละครับ โอเค โอเคทุกคนเขาบอกโอเคฮะ วันนี้ฮะเราจะไปกินหมูกระทะ โอ้โหคุณพี่สั่งเป็นจุกแล้วนี่อะไรเนี่ย ยังไม่ยืนอีกเหรอนี่มาแล้วไอติม โอเคกิน อ๋อน้ำส้ม อุ้ยนี่ไงมาแล้ว แตงโมกิน ยำยำหวานดีแล้วกินไอติมยังไง วางอ๋อต้องวางเอาวางพี่ก็ได้ ทำอะไรได้อ๋อตักกิน ไอติมก่อน เย็น ตักกินตักกิน หมดแล้ว โอเคต่อไปย่างของฮะเราก็ถือตะเกียบขึ้นมา แล้วก็กดหยิบแล้วก็กดจุดสีเขียวที่เขามีให้เออเราก็แบบนี้ เราก็ย่างไปอ่ะเราจะย่างอะไรเราก็ย่างย่างเบคอนอ่ะเราก็เอาเบคอนเนื้ออ่ะเราก็เอาเนื้อ รอมันสุก พอสุกเสร็จปุ๊บเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มอ่ะจิ้มน้ำจุ่ม มีใจเว้ย โอเคแล้วก็อันนี้คืออะไรไขมันหมู มันเอาไว้ทำความสะอาดหมูกระทะฮะเวลาหมูกระทะอุ้ยสุกแล้ว อุ้ยสุกแล้วลองจิ้มซอส ซอสหยิบมาแล้วก็จิ้ม เห็นได้เลย ซอสซอชิ เอ้ยนี่ไงได้แล้ว โอ้โห กินเลย อืมแซ่บอีหลี จิ้ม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 เหรอเฮ้ย จิ้มเรา เอานี่ไงจิ้มแล้วว้าวกินเลยเอาจะจะจิ้มทำไมเหรอเฮ้ย งับ โอ้ยเผ็ด ว้าวคุณพี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ เรากินเรากิน ถ้าเป็นความจริงค่ะทุกคนเรากินไม่ได้นะเอาไว้ทำความสะอาดนะจิ้มกินเลยกิน ยำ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  กินมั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 นร้อนไปอ่ะเออผมไม่ชอบอ่ะ โอเค เอาหยิบจิ้มน้ำจิ้มจิ้มอีกรอบแล้วก็กินเลย แล้วจะโอ้โห โอ้เผ็ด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  เทใส่แก้ว เทใส่แก้วไป ดื่ม จริงๆว่าไปนะทุกคนเพลงเขาน่ารักดีเออ แบงคอกดีนะมีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวว่าจะไปล้างหน้าสักหน่อยทำงานมาเนี่ยเทน้ำ โคตรสมจริงเลยอ่ะทุกคนพูดจริง โอเคโห กินอีก แล้วใครเนี่ยมานั่งด้วยทำไมเนี่ย จริงๆก็นั่งได้นะโอเค ขออีกให้หมดไปเลย สั่งมาแล้วทั้งที โอ้โห หมดขวด กินทั้งขวดเลยอะ โอเค แล้วก็เราแตงโมจิ้มซอสเลยไหม ลองดูลองดู ว้าย ป่าไปแล้ว อร่อย โอเคเรามาเดินเที่ยวกันหน่อยแล้วกัน ให้เขาเก็บ อืมให้มาเก็บ อ๋ออันนี้ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเขาบอกให้มาทางนี้ ห้องน้ำห้องน้ำ ไหนอะห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องน้ำ อู้ ห้องน้ำชายหญิง สุดไปเลยดูประตูสิ อืมว้า อุ้ยล้างมือหน่อยล้างมือหน่อย เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม เออเปิดอันนี้มันอายนะ คนเข้าอยู่แล้วก็มาเปิดประตูจ๊ะเอ๋ แล้วนี่กดได้ไหม อุ้ยกดได้โคตรเท่ โอ้ว้าว โอเคฮะคลิปนี้ก็พามากินหมูกระทะนะฮะ หมูกระทะก็ อร่อยดีจิ้มน้ำจิ้มแบบ เผ็ดแซ่บ อุ้ยมีมีหมี่ด้วยเหรออยากกินนะโอ้ยแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ จะกินซอสดีวะ เออ เอาสิ ยกถ้วยมาเป็นซอสเลย เออ มาเลย ชอบอยู่แล้ว กินกินเลยละกัน กินก็ไม่ได้ โยนทิ้งถังขยะเลยดิ นี่โอเคฮะ บ๊ายบาย